การที่สามีหรือผู้บังคับบัญชา ใช้กำลังกายปลุกปล้ำและทำร้ายลูกจ้างหรือผู้ใต้บังคับบัญชา โดยส่อเจตนาว่าจะใช้กำลังบังคับข่มขืนใจให้ลูกจ้างหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ยินยอมให้สามีหรือผู้บังคับบัญชาร่วมประเวณีนั้น จะเกิดขึ้นภายในบ้านหรือภายในที่ทำงาน ไม่มีบุคคลภายนอกรู้เห็นก็ตาม แต่ก็ถือได้ว่า สามีหรือผู้บังคับบัญชาประพฤติชั่ว เป็นเหตุให้ภริยา ได้รับความอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรง ต่อลูกจ้างหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ภริยาจึงฟ้องหย่าสามีได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1845/2529 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0655312999 0837395555 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ